สวัสดีครับเพจ Ray's BBQ Supply นะครับผู้แทนจำหน่ายเตา PK Grill อย่างเป็นทางการในประเทศไทยนะครับวันนี้เราจะพาทุกท่านมาดูเตา PK สามหกศูนย์ รุ่นท็อปของ PK Grill เตา PK สามหกศูนย์ นะครับก็เหมือนกับเตา PK Grill ที่ผ่านผ่านมาทุกๆรุ่นนะครับก็คือผลิตจากอลูมิเนียมหล่อนะครับแทบจะทั้งตัวเลยทั้งตัวเตานะครับจนถึงขาตั้งนะครับ body ทั้งหมดเนี่ย เก้าสิบห้าเปอร์เซ็นต์ โดยประมาณนะครับก็ทำจากอลูมิเนียมหล่อทั้งนั้นเพราะฉะนั้นนั่นหมายความว่า สนิมไม่ขึ้นนะครับทนทานนะครับจนเราใช้กันไปถึงรุ่นลูกรุ่นหลานเลยนะครับเตา พี เค ที่ผลิตมาในช่วงปีแบบ หนึ่งเก้าหกศูนย์ หนึ่งเก้าห้าศูนย์ ทุกวันนี้ก็ยังใช้งานอยู่นะครับนอกจากตัวการผลิตที่ทำจากอลูมิเนียมหล่อแล้วเนี่ยจุดเด่นอีกหนึ่งจุดของเตา พี เค นะครับทุกๆรุ่นเช่นเดียวกันก็คือการที่มีช่องระบายอากาศนะครับสองช่องด้านบนและมีช่องอากาศเข้าสองช่องด้านล่างนั่นหมายความว่าเราสามารถที่จะควบคุมปริมาณอากาศที่เข้าออกเตาเนี่ยครับได้อย่างดีเยี่ยมนะครับยิ่งถ้าเราควบคุมปริมาณอากาศที่เข้าเตาได้ละเอียดเท่าไหร่นะครับอุณหภูมิในเตาเราก็ยิ่งควบคุมได้ละเอียดเท่านั้นนอกจากนั้นเนี่ยอุณหภูมิในเตาเองเนี่ยด้วยความที่อลูมิเนียมหล่อตัวนี้มันหนาถึง หกจุดสามห้า มิลลิเมตรนั่นหมายความว่าอุณหภูมิในนี้นะครับจะค่อนข้างคงที่มากๆเพราะฉะนั้นพอเซตแล้วเนี่ยอุณหภูมิก็จะนิ่งอยู่อย่างนี้ตลอดอย่างตอนนี้เนี่ยผมรมควันมานะครับประมาณสักหนึ่งชั่วโมงแล้วอุณหภูมิอยู่ที่สองร้อยหกสิบแปดเนี่ยแทบจะไม่ขยับไปไหนเลยนะครับนิ่งๆเลยทีนี้มาดูลักษณะเฉพาะของ PK สามหกศูนย์ บ้างนะครับ PK สามหกศูนย์ เนี่ยนะครับหนึ่งเลยก็คือความกว้างนะครับขนาดของเตาย่างเนี่ยขนาดของตะแกรงย่างทั้งหมดเนี่ยครับอยู่ที่สามร้อยหกสิบนิ้วสามร้อยหกสิบตารางนิ้วนะครับโดยที่ตัวตัวตะแกรงย่างและตัวตะแกรงถ่านนะครับทำจากสเตนเลสสตีลนะครับตรงนี้ก็ออกแบบมาให้ตัว ตะแกรงเนี่ยสามารถที่จะถอดได้เพื่อที่เราจะได้เติมถ่านได้สะดวกนะครับในกรณีที่ต้องเป็น long cook นะครับก็สามารถที่จะใส่เข้าไปแล้วก็ดึงออกได้เลยอย่างนี้นะครับตอนนี้เราทำโทมาฮอคอยู่สองชิ้นนะครับอ่ะนี่ขออนุญาตปิดต่อนะครับแล้วก็เตาเนี่ยก็มาพร้อมกับ shelf สองข้างเนาะที่ค่อนข้างใหญ่โอโถงเลยนะครับนอกจากนั้นแล้วนะครับตัวเตาเนี่ยสามารถที่จะถอดออกจากขาตั้งได้นะครับโดยที่เราใช้วิธีการหมุนตัวสกรูตรงนี้นะครับหมุนตรงนี้ ครับ พอหมุนออกเนี่ยสามารถที่ยกทั้งตัวนี้ ออกไปได้เลยนะครับแต่ตอนนี้เรา cook อยู่คงคงยกออกไม่ได้เดี๋ยวผมจะใส่ภาพ insert เข้ามาแทนจะได้เห็นว่า เวลาถอดเนี่ยลักษณะเป็นยังไงนะครับอันนี้ขอขันกลับเข้าไปที่เดิมก่อนเพื่อความปลอดภัยนอกจากนั้นเนี่ยตัว shelf ทั้งสองข้างนะครับก็สามารถถอดออกมาได้ง่ายๆนะครับโดยแค่การหมุน ปุ่มข้างล่างนี้เท่านั้นเองนะครับหมุนปุ๊บแล้วก็ ถอดออกมาได้เลยนั่นหมายความว่าเวลาที่เราต้องการที่จะยกตัวเตาเนี่ยไปไหนมาไหนนะครับก็สามารถถอด shelf ออกนะครับสองฝั่งแล้วก็ยกเนี้ยเข้าท้ายรถได้เลยรถเก๋งก็เอาไปได้ สามารถที่จะแขวน นะครับตรงนี้แขวนได้แล้ว เวลาใส่ก็ง่ายๆอย่างนี้เลยใส่เข้าไปปุ๊บแล้วก็ขัน สกรูเข้าไปนะครับ เรียบร้อย ครับ ด้านหลังตรงนี้ก็จะมีขาจะเห็นว่าจะมีขาอยู่สี่ขานะครับหนึ่ง สอง สาม สี่ตรงนี้แต่ว่าขาตรงนี้ไว้ทำอะไรหนึ่งคือสามารถที่จะแขวนอุปกรณ์ได้นะครับเวลาที่เรา ใช้งานเสร็จเนี่ยก็สามารถที่จะโกยขี้เถ้าแล้วก็เอา ถังนะครับมาแขวนเดี๋ยวผมเอาถังมาให้ดู เตา PK สามหกศูนย์เนี่ยก็มีตัวขาสี่ขาด้านหลังนะครับซึ่งเวลาที่เราถอดตัวเตาเนี่ยไปวางใช้ที่ต่างๆเนี่ยก็สามารถที่จะวางลงไปบนพื้นได้เลยโดยที่เวลาเปิดเตาเนี่ยนะครับก็จะ เตามันก็จะไม่หงายไปข้างหลังเพราะว่ามีขาเนี่ยดีไซน์มาสำหรับให้วางใช้งานบนพื้นโดยเฉพาะ ซึ่งถ้าถามว่าเอาแล้วเตาอื่นๆทำได้ไหม โดยส่วนมากเตาจะทำไม่ได้เพราะว่าอะไรเพราะว่าการรับอากาศเข้านะครับของ PK สามหกศูนย์เนี่ยรับอากาศเข้าจากด้านหน้า นะครับก็คือจะมีท่อสี่ท่อตรงนี้นะครับอากาศเข้าทางนี้เพราะฉะนั้นเนี่ยหมายความว่าถ้าเราวางลงไปสมมติวางบนโต๊ะม้าหินนะครับหรือวางบนโขดหินเวลาเราไปทะเลหรือไปภูเขาเนี่ย ก็สาม PK สามหกศูนย์ก็สามารถที่จะทำงานได้เลยเพราะว่าอากาศเนี่ยรับเข้าด้านหน้าด้านหลังแต่ถ้าเป็นเตาทั่วๆไปที่รับอากาศอยู่ด้านล่างเตาเนี่ยนะครับมันก็จะไม่สามารถที่จะทำอย่างนั้นได้เพราะว่ามันจะไม่มีทางให้อากาศเข้าอีกหนึ่งอย่างนะครับ ที่เมื่อกี้ยังไม่ได้พูดในแง่ของของตัว PK สามหกศูนย์ และจริงๆ พี เค อื่นๆด้วยก็คือ ฝาของตัวเตานะครับสามารถที่จะถอดยกออกไปได้เลยโดยที่ไม่มีบานพับอยู่ด้านหลังด้วยซึ่งดีไซน์ที่ไม่มีบานพับด้านหลังเนี่ยมันทำให้ เตาเนี่ยครับมีความแข็งแรงเอาละครับนี่ก็จะเป็นคร่าวๆนะครับทั้งหมดของเตา PK สามหกศูนย์นะครับเรามา recap กันหนึ่งก็คือผลิตจากอลูมิเนียมหล่อนะครับหนึ่งคงทนสองไม่ขึ้นสนิมสามในเตาเนี่ยรักษาอุณหภูมิได้นิ่งมากๆอย่างตอนนี้นะครับพูดเรื่องของการรีวิวเตานะครับเราถ่ายกันมาน่าสักสามสิบนาทีแล้วจะเห็นว่าอุณหภูมิตอนแรกๆที่อยู่ที่สองร้อยหกสิบแปดเนี่ยตอนนี้ก็ยังป้วนเปี้ยนอยู่ที่เดิมนะครับตอนนี้อยู่ที่สองร้อยเจ็ดสิบสองนี่ขนาดมีการเปิดฝาเตาขึ้นขึ้นลงลงอยู่ไปหลายทีเชลฟ์สามารถที่จะถอดได้นะครับง่ายๆโดยการบิดสกรูด้านล่างนะครับนะฮะแล้วก็สามารถที่จะถอดทั้งเตาเนี่ยนะครับใส่ท้ายรถก็ขอบคุณมากนะครับอันนี้ก็คือ PK สามหกศูนย์นะครับ Ray's BBQ Supply ถ้าสนใจนะครับก็สามารถที่จะทักเข้ามาได้ที่เพจ Ray's BBQ Supply ได้เลยขอบคุณครับ